ฮะ
ฮะ
งวดนี้โป๊ะเลย
เอาพอพอพอแล้วครับโชว์โดนแล้ว
มางวดนี้ โอเค
เอา
งวดนี้แล้วว่า โป๊ะเอ้
เออวันนี้แล้วว่า
พี่น้องเอ้ย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับแม่ทิ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่บ่ได้มาหาตาโดนแล้ว
สวัสดีปีใหม่
ครับ
บ่แม่นสิสี่เดือนแล้วติเนาะ
สามสี่เดือนนี้เนาะ
สามสี่เดือน
มาได้มาหากัน
แม่ทิคนฝันแม่น
ถืออยู่เลยวะครับ
คนมีเซนส์ก็ได้
งวดที่แล้วถืออยู่
เมื่อที่แล้วถือ
ถือ ถือลอตเตอรี่สองตัวท้ายกับสามตัวหน้าสองใบ
โอ้ อืม
อันก่อนก่อนที่เขารายการเห็นว่าเจ็ดเก้านี่ ถือคักบ่ติ
จ้ะถือเจ็ดเก้าถ้าแม่นบ่ว่าบ่แม่นครึ่งมื้อครึ่งราคานี่ได้หลายอยู่แล้ว
ถ้าบ่ได้จ่ายเครื่องนี้ทึนหนักอยู่ติ
จ้ะ ถูกนะ
อืมแม่ทิเพราะเป็นเลขอีหยังก็เลขประจำ
เลขประจำตัว
เลขประจำตัว
เจ้าของนี่มัก
อืม
งวดนี้ก็ได้แล้วล่ะแต่
เจ็ด
ชอบชอบตัวไหนออกตัวนั้นติ
หั้นบ่ทันได้เว้า
อืมเลขขึ้นมักเลขขึ้นชอบเลขฝันเราอย่างแล้วว่าแต่มักว่าแต่
อืม
เลขประจำเจ้าของเลยล่ะเจ็ดเก้านี่
ฝัน อืม
เลขเจ็ดเก้านี่ประจำเลย
เนี่ย
ถ้าออกปุ๊บนี่ต้องถูก
เนี่ย
ต้องถูกเลย
อืม
อืม
เจ็ดเก้า
คือว่าเราเป็นคนถือเลขดูเนาะ
แม่น
เป็นคนมีดวงทางนี้
จ้ะ
ถ้าฝันกับฝันแม่นถ้าลังเทียมักตัวใดก็มักจะถือ
ถูกแต่ว่ามักนี่สิออกโลด
ก็ ถือทั้งถือทั้งบน
เทิงล่าง
ถือทั้งล่างลังเทียก็สามตัวหน้าแน่
สามตัว
สามตัวหลังแน่ไปจังซี่บ่ครับ
งวดว่างหั้นก็
อืม
สามตัวหน้า
โอ้งวดว่าหันถือสามตัวหน้า
กับสอง สองตัวท้าย
ครับ
สองใบ
อืมสองตัวไทายหาหนึ่ง
สองสาม
โอ้โอ้งวดก้อนพุ่น
จ้ะงวดก่อนน่ะงวดที่มันออก
ครับ อืม
ไอ้เจ็ดเก้าน่ะถูก
งวด
ถูกก็ถูกเจ็ดคือกัน แต่ว่างวดนี้พลาดนะ
งวดงวดบางหันงวดไอ้
<laughs> งวดวันที่หนึ่งกุมภาน่ะ
หาหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่บ่ถึงเนาะ
จ้ะบ่ถูก
ครับ มันก็ธรรมดา แต่ว่าส่วนมาก
เนาะมันก็ มันก็เข้าแหน่
ส่วนมากที่ถือ
ส่วนมากสิถูก
อ๋อ
อืม
บ่งันเห็นแม่ที่ว่ามีมีมีเหล่าที่ตัวเลขอะ
จ้ะมีแล้วตัวเลข
มีแล้วเป็นเลขแบบใดครับ เลขความฝันหรือว่ามัก
อัน เลขอัน คิดว่าสิย้านย้านงวดนี้ย้านสิออก
อย่าย้านให้มันออกรถ <laughs>
อย่าพยายามมันออกไหมเนาะให้มันออกด้วยตัว
มัก มักมักศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
งวดนี้
ได้ฝันบ่ครับ หรือว่าเป็นเลขมักซื่อๆ
มันเลขมัก
อืมเลขมัก
เลขมักจ้ะ
เอา
เลขมัก
เอฟ ซี เบิ่งไปนำเด้อเบิ่งถ้าเพิ่นมีดวง
อืม
เอิ้นว่าจังไดล่ะ ดวงสมพงษ์กันเนาะ
จ้ะ
มีบุญร่วมกันเนาะ
ไอ้บนนี่บนนี่มักศูนย์เก้าเจ็ดข้างล่าง
แม่ที่
อืม
นี่เก้าสาม
ครับ
งวดที่มานี่
แม่ที่ให้ตัวเลขก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนำเบิ่งเพราะว่าเราก็ถูกดูเนาะ
อย่าอย่าอย่าเชื่อหลาย
เออเฮาก็ ก็ก็มาอาศัยนี่ล่ะผู้ผู้ถูกดูนี่แหละ
อืม ผู้คนมักเพิ่น
ครับ
ถือก็ถือนำ
จ้ะ
อืม
เพิ่นมักเพิ่นชอบเนาะ
ข้างล่างนี่มักเก้าสามงวด
มันเข้าสามเด้
จ้ะกับไอ้ศูนย์เก้าเจ็ด
เดี๋ยวอันใดก็เดี๋ยวผมสิพิมพ์บัดนี้เดี๋ยวผมสิเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยว
บ่หลายตัวได้เหล็กแล้วแม่นบ่ครับ
บ่
บ่มีแค่นี้ล่ะ
อีกแล้วส่วนมากก็สิให้อยู่ประมาณนี้
มีให้บนกับล่างนี่ล่ะ
บนกับล่าง
อย่างละหาง
อย่างละหาง
เพราะนั้น
แค่นั้นอืม
บนพี่น้องไปตัดเอาเนาะสามตัวนี่ศูนย์หยังก็ครับ
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
เอาศูนย์ยังอยู่เด้อพี่น้องงวดนี่
ศูนย์ก็อยู่เจ็ดก็อยู่
คิดว่าศูนย์ก็อยู่เจ็ดก็อยู่งวดนี้
ฮะ
งวดบ้องหัน
คิดว่าศูนย์อยู่เจ็ดก็อยู่
ศูนย์ ศูนย์ก็อยู่เจ็ดก็อยู่
จ้ะ
งวดบ้องหันมันมาสองตัวเนาะศูนย์
อืม
อืมบาทนี่เขียน
ข้างล่างนี่เก้า
อยู่แท้
ตัวใหญ่ๆเลย
สาม
ข้างล่างเก้าสามเด้อพี่น้อง
คิดว่า
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียวหางเดียวเลยข้างล่างนี่เก้าสาม
เอาพี่ พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดล่างเก้า
อืม
เก้าสาม
สาม
อืม
คิดว่าจังไหนก็มา
ตัวไหนครับ
นี่ล่ะบนเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ย
ศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยเตีย
จ้ะ
ครับ
อัน ผมให้อันให้เอาหัวลงได้บ่ครับ
เอาเป็นหกกันเถอะเก้า
แม่น
แล้วแต่ศูนย์หกเจ็ดก็ได้
อืม
ศูนย์หกเจ็ด
หรือหกสามก็ได้
เก้าสามก็เป็นหกสามนี่นะ
จ้ะ
เอาก็สั่นเขียนตัวน้อยๆไว้ข้างๆเนาะ
บ่แล้วครับ เขียนหกสามเองไปนี่ล่ะ
เขียนไม่เลยบ่
แม่นกลับหัวเพิ่นน้ำนะ
กลับ
โอ้
กลับหัวเพิ่นน้ำบ่อันนั้น
นี่นี่เนี่ย ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดพร้อม
ก็ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดนี่นะให้เพิ่นกลับเอา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้
เพิ่นกลับเอา
แต่ว่าหกสามนี่
แต่หกเก้าสามนี่สิกลับหัวเป็นหกสามก็ได้
ครับ
เออ
เอาพี่น้องเขียนไปพร้อมๆกันมันต้องเหลือที่ไว้น้อยนึง
เขาเอาวะเขียนแต่หกสามพอ
แต่ว่ามักคักศูนย์เก้าเจ็ด
มันมาคัก
งวด
โอ้
งวดสิบหกนี่มัก
จังไหนก็มา
มาแท้ๆบ่มา
มาแท้ๆพี่น้องเลย
คิดว่าศูนย์กับเจ็ดนี่สิเหลือต้องเหลือแท้
ถ้าแม่นแลนวิ่ง
นั่นนั่นละที่จงที่จงไว้เขียนอันนั้นละ
มีมีเลขวิ่งบ่
เลขวิ่งนี่มักเจ็ด
วิ่งมาเจ็ดเอาวิ่ง
อืม
ข้างบนน่ะ
เจ็ด เอานั่น
เอาเขียนไว้แถวเดียวกันนี่ละ
อืม
แต่ว่าเลขวิ่งนี่มักเจ็ด
วิ่งนี่ที่เขียนตัวเดียวเลยบ่ครับ
วิ่ง
จ้ะตัวเดียวเลยเจ็ด
วิ่งมาเจ็ดแล้วนะ
วิ่งเจ็ด
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวใหญ่ๆแต่ว่าตัววงกลมนี่สีวงกลมศูนย์เก้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
ตัวเดียว มักคักเลย
วิ่งวิ่งเจ็ด
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียว ตัวเดียวโคโล
อ้าวบาดนี้วงกลมพี่น้อง
โคโล
อ่า
เขียนไปพร้อมๆกันผู้ใดเขียนพร้อมแอดมินมั้งหันหูตัวเลขแล้วผู้ใดบ่ทันได้เขียนถ้าเบิ่งเดี๋ยวเขียนแล้วๆสิให้เบิ่งเทียเดียวเขียนงามๆตัวใหญ่ๆ
แต่ปีใหม่มานี่บ่ถืองวดสิบหกกุมภานี่ล่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยมันว่าผิดแค่งวดเดียว
จ้ะ
ผิดงวดเดียว
ผิดงวดเดียว
อืม
โอ้ครับ
แต่ว่าถือ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยร้อง คนเลยบ่ค่อยรู้
อืม
สิอยู่ในมุ้งซักอยู่ผู้เดียว
คัน
เออสักอยู่ผู้เดียว
อ่า อัก แสดงว่าอักถือผู้เดียว
แต่ก่อนแต่ก่อนถือนี่ห้องเลย
ซุเที่ยถูกนี่ร้องคน
อักถือผู้เดียว
เอาถือ
ข้างห้าง
อืม
ถือถือว่าแม่โชว์โชว์เบิ่งครับตัวนี้มันบ่เบิ่งเบิ่งก่อนก็ได้แม่นบ่ถือบ่
นี่สิรู้เบิดเดะ จ้า นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ยกขึ้นนิดนะครับ ยกขึ้นให้ผมหน่อย
นี่ล่ะ มัก
ศูนย์เก้าเจ็ด
มักคัก
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดสองตัวก็มีเก้าสามเขาเลยหันหัวลงให้เป็นหกสาม
แค่นั้น
แค่นั้นตัววิ่งเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าแต่ว่าจะลืมมันหกเจ็ดนำแน่เด้อศูนย์หกเจ็ดจังสี่นะบ่ได้เขียนให้
ให้เพิ่นกลับหัวเขาเอง
เพิ่นก็กลับหัวเอาล่ะ
ให้กลับหัวเอา
ศูนย์หกเจ็ดว่าซั้นจ้า
เอาเพิ่นกลับเอาเนาะ
ส่วนส่วนสามตัวเพิ่นนี่ตัดก็ตัดเอาเอง
แม่น
ก็ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดซ้ำนี่เนาะ
แม่น จ้า
แค่นี้ว่าหลายตัวดอกพี่น้องเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้เขียนซะมามันสิคาใจอยู่ไหม
แต่ปีใหม่มานี่
อ่า
ถ้าถ้าบ่เขียนเอฟ
ปีใหม่มานี่บ่ถูก
ซี ลางคนก็สิ
บ่ถูกแต่หนึ่งกุมภา
บ่เอา
อืม
บ่กลับอีกละสิเขียนเขียนไว้ข้างๆน้อยๆ
มกราหั้นถูกถูกมาตลอด ถูกมาทั้งสองงวด
อืม
ถูกงวดหนึ่งมกรานั่นแม่นถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ถูกลอตเตอรี่พร้อม
อืมครับ นี่
ถูกบนถูกล่าง
แต่ก็บ่ร้องเดะ
อืมแอบถือผู้เดียว
ลักถือ
ลักถือผู้เดียว
แต่คัน
ตะกี้เนี่ยถือห้องเล่นบ่
สิมีคนรู้ก็คือ
คนใกล้ๆบ้าน
อืม
พ่อเฒ่านั่น
อืม
หยุดงานครึ่งมื้อไปขึ้นเงิน
ครับโอ้
<laughs>
เพิ่นสิรู้เลยว่า อั่น แสดงว่าย่าถูกเลขเดะนี่ ปู่เลิกงานครึ่งมื้อติว่า
คัน
อืม
คันถือคันห้องงวดหลังพี่น้องก็สิมาถามหลายนี่นะผู้อยู่ใกล้ๆ
แม่น แต่ก่อนเพิ่นสิมาถามเดะ เพราะว่าร้อง
ครับ
ร้องคัก ร้องแรงตลอด
อืม
ครับ
เพิ่นก็สิจอบอยู่แถวหลังบ้าน
อืม
อืม
ได้ได้ยินเสียงห้องถือแล้ววะติ
ได้ยินร้องถ้าถ้างวดใดบ่ถูกเพิ่นก็สิมาถามหลังบ้าน
อืม
อืม
ถูกบ่ พ่อเฒ่าว่าถูกอยู่เดะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยร้องดอกมันคนรู้หลาย
อืม เพิ่นฮู้หลายเด้
จ้า
เอา
อ่าศูนย์เก้าเจ็ด
นี่ล่ะมักคัก มัก มักตัวนี้ล่ะศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ดเก้าสามหกสามวิ่งเจ็ด
แต่ว่าข้างล่างนี่มักเก้าสาม
เอาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบหนึงเพราะว่าหัวแต่เปลี่ยนเก้าเป็นหกอันศูนย์เก้าเจ็ดนะนั่นเปลี่ยนแล้วเด้อตัว
อืม
จ้า
ตัวน้อยๆเด้อพี่น้องศูนย์หกเจ็ดตัวเล็กๆนะครับที่จริงก็เปลี่ยนมาจากศูนย์เก้าเจ็ดนั่นแหละเปลี่ยนเก้าเป็นหกซื่อๆคันที่บ่เขียนให้เด้อพี่น้องแล้วคนบอกซื่อๆเพิ่นบ่บ่เปลี่ยนนำเด้
อืม
เพิ่นก็สิเอาแต่เพิ่นเห็นน่ะนะก็เลยก็เลยเขียนให้นำศูนย์หกเจ็ดอ่ะ
บ่มาโดนแล้วเนาะ หม้องแต่มา
ครับ
ครับบ่ได้มาตามแม่ที่โดนแล้ว
งวดนี้ล่ะโป๊ะเลยเดะนี่งวดนี้ บ่มาหาเนาะ
โปะเลย
ว่ามาหาด่วนแล้ววันนี้ว่าถือพอดีแล้ววันนี้
ช่วงถูกก็บ่มาพร้อม
ครับ
แต่ถ้ามันมางวดบ่หันก็บ่ถือกว่าติถือแต่งวดพุ่นงวดก่อนพุ่น
ถูก ถูกหนึ่งมกรา สิบเจ็ดมกราแล้วก็มาหนึ่งกุมภานั่นบ่ถูก
อืมครับ โอ้งวดบ่หันหาคนถือยากอยู่
โอ๊ย เลขผู้ใดสิถูกเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์พอนั้นเนาะ
แต่ว่าพ่อเฒ่าเพิ่นฝันว่าเลขออกหกศูนย์เจ็ดพะนะ
<laughs>
ก็พากันซื้อแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณแม่ที่มากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม